มาครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็จริงๆ ในส่วนของตัวบูธ Mercedes-Benz เนี่ยจะมีรถ หลากหลายรูปแบบหลากหลายรุ่นนะครับ แต่ใครชอบความแรงครับวันนี้เรามี AMG แนะนำด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ แต่ว่านอกจาก AMG แล้วนะครับเขายังมี ระบบ EQ นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ใครที่ยังชื่นชอบอยู่นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีหลากหลายมากมายเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู 3 รุ่นไฮไลท์หลักจาก AMG ครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมกายพานุวัฒน์กสวัสดิ์พัฒน์นะครับ Product Management Manager บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กันในงาน Motor Show 2025 ในบูธ Mercedes-Benz ครับ วันนี้เรามาดูกันว่าบูธ Mercedes-Benz มีไฮไลท์ มีรถอะไรบ้าง และมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่รถไฮไลท์กันก่อนเลยครับ ข้างๆของผม 2 คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่เป็นตัวแทนของแบรนด์อย่าง Mercedes-AMG ครับ ผมพูดถึงคันแรกก่อนเลยครับ ด้านข้างผมฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวาครับ Mercedes-AMG GT 63 4MATIC Plus คันนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมดูโลกของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GT3 GT4 คุณผู้ชมต้องรู้จักกับรถยนต์รุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ เราไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยครับ กับ Mercedes-AMG GT 63 4MATIC Plus คันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 2 แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยได้ทำลายสถิติสนามแข่งในนูร์เบิร์กริงเอาไว้นะครับตอกเวลา 7 วินาทีกว่าๆเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่า เป็น The Beast of Green Hell จริง ๆ เลยนะครับ รอบนี้รอบที่ 2 ของเขานะครับ ภายใต้รหัสตัวถัง C192 ครับ มาพร้อมกับหัวใจนะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส M177 นะครับ ขนาด 4,000 ซีซีนะครับ V8 Bi Turbo Hot Inside V ที่พกแรงม้ามากถึง 585 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตรนะครับ สร้างอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ในเวลาเพียง 3.2 วินาทีเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ performance แบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะโอเคแหละ GT นะครับ มันได้ตัวเลขประมาณนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่รถยนต์คันนี้ครับเพิ่มอรรถรสในเรื่องการขับขี่ในหลากหลายมิติมาก ซึ่งส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ผมถือว่าเป็นการทำที่ยากมาก ๆ ที่จะทำได้นะครับ อย่างแรกเลยในเรื่องของ character ของรถคันนี้ก่อน นี่คือครั้งแรกของรถยนต์ GT ครับที่จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบหน้าเนี่ย0% ratio ด้านหลังเป็น 100%เพื่อเข้าสู่ภาวะ drift mode ได้เพียงแค่เข้าโหมดการขับขี่เองครับ ถัดมาครับมาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ นอกจากขับเคลื่อน 4 ล้อแล้วรถยนต์คันนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า AMG Rear Axle Steering ที่ล้อหลังสามารถเลี้ยวได้มากถึง 2.5 องศานะครับเพื่อช่วยนะครับทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้าโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้น smooth มากยิ่งขึ้น และนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้มาดูในช่วงของด้านท้ายรถตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วครับว่ารถยนต์แบบนี้มีหลายอย่างที่ทำให้ผมประหลาดใจ และเป็นการทำที่ยากมากๆเลย คุณผู้ชมครับการใช้รถดีไซน์แบบนี้นะครับ Mercedes AMG หรือรถทรงท้ายกดแบบนี้เป็นคูเป้เนี่ยแน่นอนมันแรง แน่นอนมันเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีครับ แต่การที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนั้นเป็นไปได้ยากมากๆเลย เพราะว่าพื้นที่บรรทุกสัมภาระของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยสำหรับอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ารถยนต์รุ่นนี้จะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ มาดูกันด้านนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่บรรทุกสัมภาระของรถยนต์ AMG GT คันนี้นะครับ นี่เลยครับ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเปิดมาดูเนี่ยเราจะเห็นหัวหมอนทั้งหมด 4 อันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่เมืองนอกได้เปิดตัวไว้นะครับคือเป็นรถ2บวก2นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเลือกสเปคที่เป็นที่นั่งแถวที่ 2 แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ให้มีได้มากสุดถึง 675 ลิตร และเก็บถุงก๊อฟได้ถึง 2 ใบพร้อมกระเป๋าเดินทางได้เลยครับ เชิญชมได้เลยครับ นั่นหมายความว่ารูปแบบการเดินทางกับรถยนต์แบบนี้ performance สมรรถนะสูงแบบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางของคุณไปแน่นอนครับ และที่สำคัญครับการเปิดปิดต่างๆ นี่เป็นรถซูเปอร์คาร์นี่เป็นรถสปอร์ตนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access แล้วก็ มี Keyless Go เต็มรูปแบบให้อยู่แล้วนะครับแบบนี้ครับ คันนี้มีการกดสเปคขึ้นมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว AMG Aerodynamic Package นะครับ ตัว Night Package 2 นะครับ ท่อไอเสียต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นออปชันที่คุณลูกค้าจะสามารถเลือกสั่งซื้อได้อย่างอิสระเลยผ่านภายใต้รูปแบบการสั่งซื้อที่ชื่อว่า MANUFAKTUR นั่นเองครับบ้างนะครับ Mercedes-AMG GT คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรูปแบบใหม่ล่าสุดอย่าง MBUX7 นะครับที่เรียกได้ว่า จะสามารถคำนวณและควบคุมรูปแบบการขับขี่ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคุณผู้ชมสามารถที่จะบันทึกข้อมูลสนามเอาไว้ในรถ แล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่าในแต่ละโค้งของคุณขับขี่เป็นยังไงพวงมาลัยกี่องศานะครับคันเร่งเป็นยังไงบ้างเนี่ยเพื่อเอามาปรับทำให้ความเร็วต่อรอบในสนามทำได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งจะเอารถไปขับแบบ drag race quarter mile เนี่ยก็จะมีรูปแบบช่วยเหลือการออกตัวแบบ race start ให้ใช้งานกันด้วยครับกับ Mercedes-AMG GT 63 ครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Mercedes-AMG GT 63 คันนี้คุณผู้ชมอยากจะทราบราคาของเขาแล้วใช่ไหมครับราคาจำหน่ายเริ่มต้นถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยเพราะถ้าเทียบรุ่นในอดีตครับราคา 18 ล้านกว่าบาทนะครับกับรุ่นนี้ครับราคาเริ่มต้นเพียง 15 ล้าน9แสนบาท แล้วถ้าคุณผู้ชมรักและชอบสเปคคันนี้เลยอยากจะได้รถสเปคแบบนี้นะครับราคาจำหน่ายของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 19 ล้านนะครับ390,000 บาทโดยประมาณนะครับตั้งแต่พวก Aerodynamic Package Night Package ตัว performance seat ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกได้ในเว็บไซต์ mercedes-benz.co.th ได้เลยครับ คุณผู้ชมอยากชอบรถยนต์ที่เป็นสไตล์ roadster นะครับอยากเปิดประทุนเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับอีกหนึ่งตำนานที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1965 แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนถ้าพูดถึงรถ roadster คุณผู้ชมจะต้องนึกถึงชื่อรุ่นนี้แน่ๆนะครับกับ Mercedes-AMG SL 55 4MATIC Plus คันนี้นะครับซึ่งตำนานแล้วก็พี่ใหญ่ของเขาเลยเนี่ยอย่าง 300 SL Gullwing เนี่ยได้สร้างชื่อเอาไว้เป็นรถยนต์ roadster ที่สวยที่สุดในโลกอีกรุ่นหนึ่ง แต่รอบนี้ครับเขากลับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีขุมพลังที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น จากรุ่นเดิมที่เราเคยเปิดตัวไปในเครื่องยนต์ SL 43 4 สูบ 2,000 cc ใช่ไหมครับหากคุณผู้ชมคิดว่ามันยังแรงไม่พอครับยังไม่เร้าใจพอครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4,000 cc V8 แบบ bi-turbo One Man One Engine Hot Inside V ที่มีแรงม้ามากถึง 476 แรงม้า และแรงบิดมากถึง 700 นิวตันเมตรครับ รถคันนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ถ้าเมื่อกี้ผมพูดถึง 4MATIC Plus ไปแล้วแน่นอนขับเคลื่อน 4 ล้อกันแน่ๆนะครับคุณผู้ชมมาด้านนี้เลยครับ รถคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC Plus ครับ ซึ่งสามารถที่จะเลือกล็อก Vary Ratio ได้จาก0นะครับเป็น 100% หรือเข้าสู่ภาวะ Drift Mode นั่นเองนะครับรวมถึงด้านหลังเนี่ยสามารถเลี้ยวได้มากถึง 2.5 องศานะครับแล้วรถยนต์คันนี้ครับมีฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่เชื่อว่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในงานนี้ไม่มีใครมีฟีเจอร์นี้แน่คุณผู้ชมมาด้านนี้เลยครับ สิ่งที่ผมกำลังสัมผัสอยู่นะครับ นี่คือผ้าหลังคาแบบ soft top เอ๊ะ แล้วผ้าหลังคา soft top มันใหม่ยังไงเหรอนะครับ ในนี้เราซ่อนลำโพงที่ไม่มีค่ายไหนใช้งาน นั่นก็คือเป็น Spider Speaker หรือเส้นใยแก้วนำเสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมาก เพราะต้องการที่จะทำให้สร้างมิติเสียงแบบ 360 องศา แต่เมื่อรถเป็นแบบเวอร์ชันเปิดประทุนครับแน่นอนเราวางลำโพงไว้ข้างบนไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทีม Burmester นะครับทำงานร่วมกับทีม AMG ได้สอดแทรกตัวที่เป็นใยแก้วนำเสียงเอาไว้เนี่ยในผ้าหลังคาทำให้เส้นใยแก้วนำเสียงนี้เกิดเสียงมิติด้านบนขึ้นมาได้นะครับทำให้คุณผู้ชมสามารถเต็มอิ่มกับอรรถรสของรูปแบบของเสียงแบบ Dolby Atmos ได้อย่าง ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยครับ ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับกับรถยนต์ SL คันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบว่ารถเขาเนี่ยเป็นยังไง เพราะนอกจากมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้เปิดเวอร์ชัน 43 ไป แต่แน่นอนครับ เมื่ออัปเกรดเครื่องยนต์ในรอบนี้ เพิ่มลูกสูบเยอะมากกว่าเท่าตัวขนาดนี้ มีฟีเจอร์มากแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากทราบในเรื่องของราคาใช่ไหมครับว่าเท่าไหร่เพราะรุ่นเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านกว่า รุ่นใหม่นี้นะครับราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 14 ล้าน9แสนบาทครับแล้วสามารถที่จะ configuration ของรถได้อย่างอิสระ ยกตัวอย่างเช่นสีภายนอกตัวนี้ครับเรามีให้เลือกมากกว่า 50 แบบ เบาะภายในมีให้เลือกมากกว่า 20 สี หรือถ้าคุณผู้ชมชอบคันนี้เลยเนี่ยราคาอยู่ที่ 18ล้าน2แสน9หมื่นบาทกับ configuration เท่ๆ แบบคันนี้เลยครับโอเคครับคุณผู้ชมครับถ้า 2 คันนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะมีบางมุมได้ไปขับขี่ในแบบออฟโรดบ้าง ผมแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับที่ชื่อว่าเป็น The King of Off-Road ครับด้านนี้เลยครับครับผมเมื่อกี้เราพูดในเรื่องของรถมอเตอร์สปอร์ตไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเราพูดถึงรถยนต์ roadster ไปแล้วนะครับเราไม่พูดถึง The King of Off-Road คันนี้ไม่ได้เลยนะครับกับ Mercedes-AMG G63 นะครับซึ่งถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่านี่คือรถยนต์ G63 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมก็จะงงนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะรถยนต์ G-Class คันนี้ใหม่แล้วเหรอนะครับ จริงๆ แล้วใหม่ครับบนรหัสตัวถังใหม่ที่ชื่อว่า W463 ครับและที่สำคัญครับคันนี้เนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ภายนอกใหม่ทั้งหมด รวมถึงครับรูปแบบการสั่งซื้อก็ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันเดี๋ยวเรามาไล่ทีละสเต็ปกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากขุมพลังครับเครื่องยนต์เป็น M177 นะครับขนาด 4,000 cc V8 One Man One Engine ที่มีแรงม้ามากถึง 585 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 850 นิวตันเมตรนะครับและที่สำคัญรถคันนี้ยังเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยี Mild Hybrid 48 volt เทคโนโลยีที่สามารถที่จะเพิ่มแรงบิดให้กับรถยนต์ได้บวกอีก 200 นิวตันเมตรเข้าไปด้วยนะครับนอกจากหัวใจใหม่แล้วนะครับแน่นอนเมื่อเราพูดถึงระบบ Mild Hybrid ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับระบบปฏิบัติการที่ดีที่สุดในการใช้ในเรื่องของ power management เนี่ยถ้าไม่พูดถึง MBUX7 ก็คงจะไม่ได้นะครับ รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Mercedes-Benz User Experience เวอร์ชัน7 หรือแบบเดียวกันกับที่คุณผู้ชมรู้จักกันในรถยนต์ EQS นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเครื่องใหม่แล้ว ระบบปฏิบัติการใหม่แล้ว ดีไซน์เรามาดูกันทีละจุดกันครับ คุณผู้ชมเชิญด้านนี้เลยครับ ตรงนี้ครับบัมเปอร์ดีไซน์ใหม่ครับ มีการเปลี่ยนช่องรับอากาศแบบใหม่เพื่อให้เข้ากันและสัมพันธ์กันกับเครื่องยนต์ V8 รูปแบบใหม่ของเราตรงนี้นะครับ ถัดมาด้านข้างครับล้อแม็กดีไซน์ใหม่ครับ และที่สำคัญรอบนี้เนี่ยให้เลือกคาลิปเปอร์เบรกได้มากถึง 3 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินนะครับ สีแดงหรือสีดำครับ ถัดมาครับเสา A-pillar ตรงนี้ครับ แล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้ ทำไมถึงผมถึงต้อง mention ตรงนี้ด้วยรู้ไหมครับคุณผู้ชม เพราะ ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้ทำให้นะครับเสียงลมภายในห้องโดยสารเนี่ยลดลงได้มากกว่า 20%เลยด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ present มาก ๆ เลยกับรถยนต์ G-Class คันนี้ครับ ในที่สุด G-Class ของเราก็มี Keyless Go ให้ใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรูปแบบกุญแจแบบ Comfort Access ที่จะสามารถที่จะกดเปิดและก็กดปิดได้โดยที่ไม่ต้องยกกุญแจขึ้นมา และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของรถยนต์ G-Class เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยรถยนต์ G-Class คันนี้พัฒนาในทุกรูปแบบนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ present นั่นก็คือ สักครั้งหนึ่งที่เราจะซื้อรถยนต์ G-Class นะครับ เราก็ไม่อยากจะให้รถยนต์ G-Class ของเราเนี่ยไปซ้ำกับใครใช่ไหมครับ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับมอเตอร์โชว์ 2025 นี้เราได้เปิดตัวอีกหนึ่งแผนกที่ชื่อว่าเป็นแผนกที่สำคัญมากกับบริษัทเรา เพื่อที่จะสร้างสรรค์เอกลักษณ์นะครับรถยนต์ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะในแบบตัวบุคคลของลูกค้ารายนั้นๆ แบบอิสระนะครับ ซึ่งแผนกนี้นะครับ ตอนนี้ในเมืองไทยสามารถเปิด configuration นั้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้คุณผู้ชมนะครับเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ Benz Thailand เนี่ยแล้วเข้าไปเลือกรถยนต์ G-Class คุณผู้ชมจะเห็นสีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สีภายในเยอะมากๆรวมถึงอยากได้หลังคาสีดำซุ้มล้อสีดำไฟหน้าสีดำตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ารถยนต์ G-Class คันนี้สามารถมีความแตกต่างกันได้มากกว่า1,200,000แบบแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการสั่งซื้อใหม่ของ Mercedes-Benz ประเทศไทยอย่างคันนี้เลยเนี่ยที่อยู่ข้างๆเรานะครับราคาเริ่มต้น 18 ล้าน 8 แต่ถ้าอยากได้คันนี้จริงๆก็ 20 ล้าน5แสน9หมื่นบาทครับและนี่คือทั้งหมดของรถยนต์ไฮไลท์3รุ่นนะครับคุณผู้ชมก็ ก่อนจะจากกันนะครับผมขออนุญาตฝากแคมเปญไว้นิดหนึ่งพูดตรงๆเลย ผมอยากขายรถมากๆเลยช่วงนี้นะครับ กับคำถามที่มีในใจผู้บริโภคเยอะมาก กับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลมีเดียกับรถยนต์ไฟฟ้าว่าใช้งานแบบไหน รถยนต์ไฟฟ้าเราจะดูแลอย่างไง รถยนต์ไฟฟ้าเราจะขายต่อกันยังไงนะครับก่อนจากกันวันนี้ทาง Mercedes-Benz เราได้มีแคมเปญพิเศษที่ชื่อว่า Mercedes-Benz EQ Offer ไว้ให้นะครับที่ขจัดทุกข้อปัญหาต่างๆ ที่คุณผู้ชมมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับส่วนแรกเลยเรามีค่าใช้จ่ายในการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเพียงแค่ 45,000 บาทต่อเดือนโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินส่วนแรกหรือเงินดาวน์นั่นเองนะครับและรวมถึงไม่มีบอลลูนด้วยหมายความว่าวันนี้อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ EQ ครับจ่าย 45,000 แล้วใช้งานไปได้เลย 5 ปี แล้วชาร์จที่ไหนล่ะครับ ถ้าถามผมแบบนี้ผมก็จะตอบได้เลยว่าชาร์จฟรี 1 ปีนะครับกับรถยนต์ไฟฟ้า EQ แล้วถ้าผมอยากชาร์จที่บ้านล่ะครับ ได้ครับผมให้ wall box ฟรี 1 ให้ฟรีไปเลย 1 ลูก หรือแล้วถ้าผมจะ service maintenance ยังไง ผมให้ MBSP Extra Guarantee และ MBSP Easy Care เข้าไปอีก 5 ปี รวมถึงในเรื่องของประกันภัยหรือ Insurance นะครับที่คุณผู้ชมจะรู้สึกได้ว่า วันนี้ในโลกโซเชียลจะเห็นว่าราคาของ insurance ประกันภัยต่างๆในรถยนต์ไฟฟ้ามีการสวิงมากๆเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราให้ฟรีไปเลยนะครับ3ปี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเมื่อใช้รถเสร็จ 5 ปีคุณผู้ชมรู้สึกว่า พี่จะ ขายรถและรถยนต์ไฟฟ้าราคามูลค่าอนาคตจะตกต่ำไหมนะไม่ต้องห่วงครับเรารับคืนทุกกรณีถ้าหากใช้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนับนี่คือแคมเปญคร่าวๆนะครับของ Mercedes-Benz EQ Offer หรือแม้กระทั่ง GLC ครับที่ราคาตอนนี้ไม่ข้าม 4 ล้านแล้วครับ CLS ครับผ่อนเพียงเดือนละ 51,900 บาทแบบไม่ต้องดาวน์นะครับก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจก็มาในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นี้นะครับที่จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนหรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีเวลามานะครับก็สามารถที่จะไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านก็ได้ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้เพราะว่าวันนี้ Mercedes-Benz ทำรูปแบบธุรกิจแบบ Retail of the Future หมายความว่าทุกที่นะครับราคาเดียวเท่ากันทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ผมกายพันวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับยังไงขอบพระคุณครับ